หน้าหล่อปี 2021 จด 23 นะ หล่อกว่านี้ไม่มีแล้ว อันนี้หล่อจริง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งเห็นดวงเล็กนี้นะ สว่างมาก กระจังหน้ามีรูระบายลมให้พร้อม ความร้อนน้ำดันหมดห่วง เครื่องยนต์ 1.9 อัปเกรดล้อออฟศูนย์มาให้ ยางเบิกให้ใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้ม บันไดขึ้นลงซ้ายขวามีระบบห้ามเบรกคันนี้ได้มาดิส4ล้อแล้ว เป็นรถ PPV ที่ต้องมีติดบ้านทุกบ้านนะ และคันนี้โคตรหล่อปีใหม่ด้วย ไมล์ก็น้อย ด้านท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลังเพจทั้ง3แล้วก็โลโก้ MU-X กล้องมองหลังบินให้ ทับทิมให้คู่หนึ่ง ส่วนภายในคันนี้เลขไมล์68,000 กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าได้มา4บานนะ ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ คอนโซลเนียนๆแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งวิทยุบินเดิมจากโรงงาน DC เลให้ด้วย 1 ช่องเกียร์ออโต้ เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้า เบาะอัปเกรดเป็นสีแดง สปอร์ตสุดแถว 2 แถว 3 สมบูรณ์พร้อมใช้งานมาพร้อมกับแอร์ลาวส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้อย่างเนียนน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิมมอกอยู่ครบ ระบบเบรก ABS เครื่อง 1.9 แห้งๆรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ Panasonic ผ่อนชิวๆ 15,000 839,000